สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาพาทำแบบฝึกหัดในบทที่เจ็ดนะคะ การวัดน้ำหนักนะคะะมาดูแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดหนึ่ง การวัดน้ำหนักโดยใช้เครื่องชั่งสองแขนอย่างง่ายนะคะะก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ คุณครูขอทบทวนความรู้นะคะ ที่นักเรียนได้เรียนจาก โปรเจกต์ สิบสี่ ของสสวท นะคะ อ่า เครื่องชั่งสองแขนนะคะ ถ้านะคะเราชั่งสิ่งของ สองสิ่งนะคะ ถ้าสิ่งของไหนอยู่สูงกว่าหรืออยู่ด้านบน แสดงว่าสิ่งนั้นเป็นยังไงคะลูก เบากว่าหรือหนักกว่า อ่า ถ้าสิ่งของไหนอยู่ด้านบนนะคะ หรืออยู่สูงกว่าแสดงว่า เบากว่านะคะ แต่ถ้าอยู่ด้านล่างนะคะ หรืออยู่ข้างล่างนะคะ ก็แสดงว่าของสิ่งนั้น หนักกว่านะคะ อ่า แต่ถ้าของสองสิ่งนะคะ อยู่ในระดับที่เท่ากันนะคะ ก็แสดงว่าของสิ่งนั้นนะคะ หนักเท่ากันนะคะ อ้าว เด็กๆพร้อมที่จะทำแบบฝึกหัดหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าวงล้อมรอบคำตอบ สิ่งที่หนักกว่า อ่า เด็กๆมาดูค่ะ ระหว่าง มะละกอสุกกับมะละกอดิบนะคะ อ่า สิ่งไหนหนักกว่าคะเด็กๆ อ่า มะละกอสุกหรือดิบคะ มะละกอดิบนั่นเอง เด็กๆสังเกตจากตรงไหนคะ เพราะมันอยู่เป็นไงคะ อยู่ต่ำกว่าหรืออยู่ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสิ่งของที่หนักกว่า ต่อไปค่ะ ทุเรียนกับส้มโอ สิ่งไหนหนักกว่าคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ สังเกตจากอะไรคะลูก อ่า สังเกตจากการที่ทุเรียนอยู่ด้านล่างใช่ไหมลูก ก็จะเป็นสิ่งที่หนักกว่า อ่ะ ไปดูข้อต่อไปนะคะ อ่า ข้อต่อไปเขาบอกว่าให้วงล้อมรอบสิ่งที่เบากว่านะคะ อ่า แตงโมนะคะ ในภาพนี้ อ่า ลูกไหนเบากว่าคะลูก ลูกที่อยู่ด้านล่างหรืออยู่ด้านบนคะ เก่งมากค่ะ ลูกที่อยู่ด้านบนหรืออยู่สูงกว่าก็จะเป็นสิ่งของที่เบากว่านั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ส้มกับมะม่วง สิ่งไหน เบากว่าคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ส้มก็จะเบากว่าเพราะอยู่ด้านบนหรืออยู่สูงกว่ามะม่วงนั่นเอง สังเกตง่ายๆนะคะ ต่อไปค่ะ อ่า เขาบอกว่าสิ่งที่หนักเท่ากัน เด็กๆสังเกตไหมคะ สองภาพนี้นะคะ จะเป็นภาพ อ่า มะเขือเทศกับอะไรคะลูก ส้มนะคะ แล้วก็อะไรคะ แอปเปิ้ลกับ สาลี่นะคะ ภาพไหนคะที่หนักเท่ากันลูก เป็นภาพ อ่า เก่งมากค่ะ ภาพด้านซ้ายมือของนักเรียนนะคะ ที่เป็นมะเขือเทศนะคะ กับส้มนั่นเองนะคะ เพราะว่าอะไรคะลูก สอง สองด้านของเขาเป็นไงคะ เท่ากันใช่ไหมคะลูก เก่งมากค่ะ อ่า ต่อไป ข้อสอง เขาบอกว่าวงล้อมรอบคำตอบสิ่งที่หนักกว่า อ่า มาดูภาพแรกค่ะ อ่า ลำไยกับอะไรลูก มะยงชิดใช่ไหมคะ สิ่งไหนคะที่หนักกว่า เก่งมากค่ะ ลำไย ต่อไปองุ่นกับลำไยค่ะลูก สิ่งไหนหนักกว่าคะ เก่งมากค่ะ ลำไยนั่นเอง สังเกตจากอะไรคะลูก เพราะว่าอยู่ด้านล่างหรืออยู่ต่ำกว่านะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่หนักกว่ายอดเยี่ยมมากค่ะ ต่อไปค่ะ อ่า ต่อไปเขาบอกว่าสิ่งที่เบากว่า นะคะ ให้เราวงล้อมรอบสิ่งที่เบากว่า อันแรกค่ะ ส้มโอกับแตงโม อันไหนเบากว่าคะลูก ส้มโอ เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ มะพร้าวกับส้มโอ อ่า ส้มโอ สังเกตจากตรงไหนคะลูก สังเกตจากที่อยู่สูงกว่าหรืออยู่ด้านบนนั่นเอง ก็จะเป็นสิ่งที่เบากว่านะคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ ต่อไปเขาบอกว่าสิ่งที่เบากว่านะคะ ให้เราล้อมรอบนะคะ สิ่งที่เบากว่า อ่ะ มาดูจากภาพแรกกันเลยค่ะ แอปเปิลกับส้ม อันไหนเบากว่าคะลูก แอปเปิล ยอดเยี่ยมค่ะ ต่อไป เออ มะเขือเทศกับแอปเปิลค่ะ สิ่งไหนเบากว่าคะ อ๋อ ขอโทษค่ะ ครูเอาภาพนี้ก่อนนะคะ แอปเปิลกับส้มนะคะ แอปเปิลเบากว่า เอาอันสุดท้ายค่ะ แอปเปิลกับมะเขือเทศค่ะลูก แอปเปิลเบากว่านะคะ สังเกตจากตรงไหนคะ สังเกตจาก อ่า นะคะ สิ่งของที่อยู่นะคะ สูงกว่าหรืออยู่ด้านบนนั่นเองนะคะ จะเป็นสิ่งของที่เบากว่านะคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ อ่าต่อไปนะคะเรามาดูแบบฝึกหัดในข้อสามเขาบอกว่าเติมคำว่าหนักกว่าเบากว่าหรือหนักเท่ากับนะคะอ่าจากภาพเดี๋ยวมาดูภาพแรกนะคะด้านซ้ายมือของนักเรียน กุ้งกับปูม้านะคะเด็กๆกุ้งกับปูม้าเป็นไงคะ กุ้งอยู่สูงกว่าปูม้าหรืออยู่ต่ำกว่าปูม้าคะลูก อยู่สูงกว่านะคะเป็นยังไงคะถ้าสูงกว่าต้องเป็นไงลูก อ่าต้องเบากว่าปูม้านั่นเองนะคะเพราะว่าสิ่งที่อยู่สูงกว่าจะเบากว่านะคะ ต่อไป หอยกับหมึกนะคะ อ่าหอยกับหมึกมันเป็นยังไงลูก อ่าอยู่เป็นไงคะ อยู่สูงกว่าหรือต่ำกว่าไหมคะหรือเป็นยังไงคะ อยู่เท่ากันก็ต้องเป็นไงคะลูก ก็แสดงว่าหอย หนักเท่ากับหมึกนั่นเองนะคะเพราะเป็นไงคะลูกจากภาพมันเท่ากันใช่ไหมคะอ่ะไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ อ่าต่อไปนะคะระหว่างปูทะเลกับปลานะคะอ่าปูทะเลกับปลานะคะ อ่าปูทะเลเป็นยังไงลูกอยู่สูงกว่าหรือต่ำกว่าปลาคะลูก อยู่สูงกว่าแสดงว่าเป็นยังไงลูก ต้อง เก่งมากค่ะต้องเบากว่าปลานะคะ ต่อไปค่ะผักชีกับต้นหอมนะคะผักชีเป็นยังไงลูก อยู่สูงกว่าหรือต่ำกว่าต้นหอมคะลูก อยู่สูงกว่าแสดงว่าต้องเป็นไงลูก ผักชีต้อง เบากว่าต้นหอมนั่นเองนะคะอ่าไปดูข้อต่อไปนะคะ อ่าต่อไปค่ะบวบกับ ฟักทองนะคะบวบกับฟักทองอ่าเป็นยังไงลูก มันอยู่เป็นไงคะ อยู่ในระดับเดียวกันแสดงว่าเป็นยังไงลูก หนักเป็นไงคะ บวบหนักเท่ากับฟักทองนั่นเองนะคะ อ่าต่อไปค่ะคะน้ากับผักบุ้งนะคะคะน้าอยู่สูงกว่าหรือต่ำกว่าผักบุ้งคะเด็กๆอยู่ต่ำกว่าแสดงว่าเป็นยังไงคะลูก อ่าต้องเป็นไงคะ หนักกว่าผักบุ้งนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับนะคะการวัดน้ำหนักโดยใช้เครื่องชั่งสองแขนนะคะอย่างง่ายนะคะสังเกตได้ยังไงบ้างคะลูกในการใช้เครื่องชั่งอันนี้ อ่าสิ่งที่อยู่สูงกว่าจะเป็นไงคะลูก เบากว่า และสิ่งที่อยู่ต่ำกว่าก็จะเป็นไงคะ หนักกว่า และถ้าอยู่ในระดับเดียวกันก็จะเป็นไงคะ หนักเท่ากันนะคะ ง่ายๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ สำหรับคลิปนี้คุณครูขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ